สวัสดีค่ะทุกๆคน พามาหาจับปูเนาะมาเที่ยวชายทะเลค่ะ ทะเลไต้หวันค่ะ ค่ะวันนี้จะมาทะเลเนาะพามาเที่ยวทะเลมาจับปูค่ะ พาลูกชายมาด้วยเพื่อนที่ทำงานค่ะหนุ่ม
เอา
จังหวัดอะไรเหรอเอ็มอยู่จังหวัดอะไร
ชัยภูมิครับ
หนุ่มชัยภูมิค่ะ
นี่ ชัยภูมิชัยภูมิ
<laughs> พามาหาปูเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ
ชัยภูมิ
เที่ยว ให้หน่อย ให้ ไปกับเพื่อนเลย <laughs> มีหอยด้วยนะคะดูสิโอ้ยไม่รู้หอยอะไรดูสิ <laughs> ถ่ายไปเรื่อย
หอยสังนั่นแหละ
ใช่ไหมหอยสังบ้านเรา
ได้
ทักทายหน่อย
เดี๋ยวครับรอน้ำก่อน รอน้ำลงก่อน ที่จะจับปูโชว์ อาจจะปูเหมือนกัน ก็เห็นได้น้ำทะเลถึงเป็นสีคล้ำอ่ะ เนี่ย ทำไมเป็นสีคล้ำอ่ะน้ำทะเล
อ๋อมันลึกตรงนั้นมันลึกมันก็จะเป็นสีนั้นน่ะ
มามามามือไปล่วงเอาล่วงเอาเลย
ไอ้นั้นเข้าไปจับรถ
มา
มือล่วงได้อยู่
ไปเข้าไปเลย
มือล่วงได้อยู่มือล่วงได้อยู่
ลองได้ก่อนกำมาเลย
จะได้หรือไม่ได้ครับรอลุ้น
น้อย มีไหมน้อยๆวะเล็ก
เห็นแต่ก้นเห็นแต่ก้นนี่ไงน้อยไม่พอเหรอ
เล็กเล็ก เล็กเล็กก่อน นี่เอาน้อยกว่านี้อีกเอา
มัน ใหญ่ครับ
เขาลืม
ระวังแขนมันจะออกไม่ได้
บ่ได้ <laughs> ต้องหาไม้น้อยๆอันนี้ก็ใหญ่ดิ
ง่ายเกินนะเดี๋ยว
ตัวนี้น้อยแค่เดี๋ยวมันก็ออกมา เดี๋ยวไปหาไม้กัน
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นปูแล้ว
ไปหาไม้กัน
เดี๋ยว
มาน้อยๆนี่ก็หา
เดี๋ยวซูมใกล้ๆ
แล้วมันไม่หนีบด้วยนะยังมันหนีบไม่หนีบ
ไหนวะยังไม่เห็นปูเลยเออนี่ไงเห็นแล้ว
นี่ เอ๊ะต้องไม้น้อยๆอ่ะ
อ่ะ
น้อยๆอีก เดี๋ยวเอ็มจับไว้นะ โอ้แรงเยอะอ่ะ
เนาะไอ้นี่มันแรงเยอะเนี่ย เขาใส่กาแล็กซี่ด้วยเนี่ย
เดี๋ยวนะ เอานี่
เออ
เอาไอ้มันเดินไม่ได้ไงเอ็ม
ได้ก่อน อ๋อตัวนี้ยัง
เดี๋ยวอ๋อนี่มา
ได้ละ
ได้แล้ว
ได้แล้วครับหนึ่งตัว
โอ้
โอ
โอ้ยบอกเขาซ้ายคิ้วมันหมด
้ยกว่าจะได้ครับ
<laughs> ดูสิใหญ่แค่ไหน
ตัวเล็กนิดเดียวแต่แรงเยอะครับ
โอ้เดี๋ยวมองไม่เห็นมือ
โอ้แรงโคตรเยอะเลย นะ
โอเค
เยี่ยมครับได้แล้วครับตัวหนึ่งครับ
ต้องเอาเป็นของอ
โอ้ กว่าจะได้ครับ
เอ็ม เดี๋ยวพี่ทุบนี่ดีๆก่อนได้อยู่เนี่ย
นี่ได้แล้วพี่แนท
เย่ได้อีกแล้ว2ตัวครับ
สองตัวครับ
หนุ่มชัยภูมิครับ
จัดมาครับสองตัวครับ
<laughs>
เกมที่ว่านี่ใช่มัน พวงนี้ มองไม่ใต้
เดี๋ยวเอาไปใส่ถุงนะ เอาเหล็กกดไว้ กดเลย
พี่กันรูมันก่อน ไม่ใช่ตายเหรอ โอ้ มันนิ่งอ่ะ
ยังไม่ตาย
มันนิ่งอ่ะ
ยังไม่ตายเนี่ยมันดิ้นอยู่เนี่ย
เหรอกูนิ่มป่ะ เนี่ยเอ็ม
มันลอกคราบใหม่หรือเปล่า
มานี่เราอะ
เดี๋ยว
ออกเปล่าวะ ตัวหนึ่ง
เก่งมาก
เนี่ยเห็นไหม เนี่ย โอ้ ลงไปล่างเหรอ
ไหน
นี่ไง เดี๋ยวพี่สอดขึ้นไป ขึ้นป่ะ
อย่าออกมาอีก
เดี๋ยว ให้พี่มันหลุดก่อนไง
ได้แล้วครับ หนึ่งตัวครับ โอ
หนึ่ง้แต้ม เนี่ย
เตรียมครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะแนะนำตัวหน่อย
เจ๊กมันมาหา เฮ้ยเอ็มไม่
ผมครับ
เฮ้ยไหนวะ
นี่ เอ้ยเขาหนีแล้ว
โอ้
นี่ ได้ละ
ได้แล้วครับ อยู่ๆก็วิ่งออกมาให้จับเฉยครับ
ไม่ มัน
นี่
เล็กๆอีกนะ
นายเอ็มชัยภูมิครับ พามาจับปู
และอีกท่านหนึ่งค่ะอีกท่านหนึ่ง
พี่คนหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวขอแนะนำตัวหน่อย
นี่
สุโขทัยครับ
สุโขทัยครับ
เอาคนสุโขทัยเหรอ
ครับ
สุโขทัย vs ชัยภูมิครับ
โอ้แถวแถวบ้านเลยนั่นน่ะ
อยู่ที่ไหนครับ
คนพิจิตรค่ะ
โอ้วิจิตรพิษโลกสุโขทัย
เคยไปอยู่ที่สุโขทัยอ่ะ
ใกล้ๆผมอยู่ทางติดลำปางโอ้เอ็ม ตัวเบลเลอร์เลยเนี่ย
ไหน
เห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ย
ไหน
เนี่ย เนี่ย โอ้บักเอฟเลยเนี่ยเดี๋ยวเอาดีๆนี่คล้องนะเดี๋ยว
เอาดีๆนะ
เอา
เอาจะ
ชื่
ฮะ
อจังหวัด
ชื่ออยู่ลำปางครับอยู่ลำปาง
เอาถึง ฝั่งแล้วมือให้ โอ้
ถอดออกซะถอดออกซะหัว
หัวเนี่ย ได้ก่อน
โอ้ยหน้าเขาขาวหลายเนาะเขากลัวหน้าดำ
นะ ได้ก่อนนะ ต้องแย่หน่อยกะ แย่มันหน่อยป่ะ
เอาตัวนี้ก่อนนะนั้น
มานี่นั่น
เอาเล็กมา
เล็กมา
เดี๋ยว
ตัวนี้ยังใหญ่
สอดดูก่อนอยู่ไหนอ่ะ
นี่
นี่ไงกล้ามครับ
โอ้นี่ไงนี่ไง
นี่ครับ
นี่ไง
โอเค
เอาเลย
โอ้อย่างใหญ่เลยครับ
อดโทจะออกได้ป่ะเนี่ย
พี่น้อง
เอ็ม
มันเข้าไปยังไงครับ มานี่ฝั่งนี้
มันดันตัวเดียว กล้ามมันออกมาก่อน
เดี๋ยวเอาเหล็กนี้คัดไว้เดี๋ยวมันวิ่งเข้าไปข้างใน
ไม่ ตัวนี้ครับตัวใหญ่ครับ
พี่ ได้เสียนะเลย
เอฟ
มีตัวนึงครับ
คุ้มเหนื่อยค่ะคุ้มเหนื่อย
ใต้เสือ ใต้เสือเคยบอก
ไต้จือ จีนา
อ่ะนี่ตัวนี้อะไร
โอ้บังไงเลยดู ดูกินมาดู
เดี๋ยวเหลี่ยมตัว
โอ้ใหญ่จริงๆ
เหลืออยู่บ่
เหลี่ยมตัว
ได้แล้วครับ
ได้แล้วนี่
อีกแล้วโอ้
โอ้โอ้โอ้ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก
ยบักใหญ่เลย
ไอตัวนี้
เป็นไงครับ
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
ได้เนี่ยตอนนั้น
ตัวนี้ตัวนี้
ได้แล้วครับ
เดี๋ยวเอ็มพี่ว่ามีอีกอะ
แก้ว เดี๋ยวตัวหนึ่งครับยังไม่ได้ครับ
โอ้ยังมีอีก
มีแค่
เดี๋ยว
เอาแล้วตัวหนึ่งอ่ะ
ไม่
ไง
ผมว่า
ไงตัวหนึ่งอ่ะร้อน
เนี่ยพี่จะเอาหินออกก่อน
นี่ นั่น
ไหน เดี๋ยว
เนี่ยในกล้องอ่ะ
เดี๋ยว ไหน
ตัวเล็ก
อ่ะอันนี้ ไอ้ตัวนี้นี่
โอ้ตัวนี้มันเอายากว่ะ
ไหน
ยากวะ
มีซักมะเขือ
เป็นงอได้ปะ ก็เป็น
ได้ก่อนได้ยัง
โอ้ได้ละได้ละเดี๋ยว
เอา ได้ก่อน ได้ก่อน
ตัดก็ไปไหน
เดี๋ยวผมดูก่อน
เอามาเลย เอาไม่น้อยเอาไม่น้อย
เดี๋ยว โอ้ลิก
ไม่น้อยแล้ว
เดี๋ยวเอา ค่อยๆ
เอา
เอาได้อีกหนึ่งแต้ม
เต็ม
นี่
ไงเลย
你会抓吗？
ไปอีกไหม
你会抓吗？
มันขีบอ้าว
ไอ้ตา หมดละหมดแล้ว
ไปหามองไหม
หมดแล้วมันวนนี่อ่ะ ตะกี้มันเอาบ่ได้มันวนอยู่นี่เจ๊กอะ เจอพี่ไทยไป
ไป โอ้ทาเจ๊เจีย快点
哎呦
快点快点
เดี๋ยวปล่อย
เดี๋ยว
หนีบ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 
เอาอะไรงัดให้หน่อย พี่จับฝั่งนี้เลย
เดี๋ยว เอามือวางสื่อๆเดี๋ยวมันก็อ้าออก
ใส่น้ำ
เอาลงน้ำเอาลงน้ำ หนีบมือแล้วบ้านี่
เดี๋ยว ติงเชอะ
ได้บ่โอ้
โอ้ยเดี๋ยวก็หนีบมือ
ลงมา
อ่ะ
ไป
อ่ะไว้ทงมา
เดี๋ยวก็หนีบมือเข้าไป
ลงมา 还好还好
ให้เอา อ่ะ
ไป
ไป
เราลองดูฝั่งนู้น
ไปคิว โดนหนีบมือ
เดี๋ยวไปตีเล็กงอดีๆก่อน เดี๋ยวมีหัวที่กี่แคม
ไปที่ใหม่ค่ะ
คุณนะ ปูม่าจะอยู่ฟังคุณนะปูม่าน่ะ มันอยู่ลือป่ะอ๋อเขาพอแล้วตะกี้น่ะ
นี่แอมตัวนึงนี่นั่น
นี่
ขารุดเบิด
นี่ เอฟนี่นี่นั่น
เอาเตียวสิ
นี่
นั่นอีกเหรอ
เดี๋ยว
ใส่ถุงเลยป่ะนี่
นี่เอฟเลยนั่นเดี๋ยวดักนี่เดี๋ยว นี่ ระวังแก้ว
จับคิ้ว
ระวังแก้วแก้วเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
งัดแก้วมาเลย
要抓螃蟹要这样抓，抓后面这样它就不会夹到你。你抓这样，它会夹到这样，旁边这样。
นี่นี่นี่ นี่เห็นกิน
โอ
没有，是放下
ก่อน
้บักไงเลย
去的时候才被夹。
ลี่ไหลดิ
嗯，
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
抓。
งัดหินออกไป
ผมบอกผมมีซัวมานี่อ่ะกลับเนื้อ อ่ะ แล้วก็
เดี๋ยว
用手抓，不是用指甲抓来。
มือ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
啊，
เอามาอีกนะมาอีกนะ
ใส่ถุง用石头压。
เดี๋ยว
เออนั่นแหละได้ละตรงนี้นะงัดมาเลย
มันเข้าไปได้ละมึง อ่ะ เอานั้น
อืม
อ่ะ โอ้
อืม
เอา ได้ก่อน
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวอ่ะ อ่ะอ่ะ
เออนั่นน่ะ
เออเอาเอา ได้ก่อน
ได้ละได้ละ
นี่อีกหนึ่งแต้ม
เร็วเร็วจะเป็นไหม
เป็นไร
เดี๋ยว แม่ยืนในนี่ตัว
นี่
ตั้งใจฝึก
ปูน่ะ แดงๆนี่ เอาเด็ดขาดมันเร็วๆ โอ้เมื่อกี้น่ะอยู่นี่หลายได้ปูอ่ะ
เดี๋ยวจับได้ไหม
มันเป็นปูล้มมันไปเร็วลงน้ำวะ
โอ้
ต้องทำให้มันบาดเจ็บก่อน
มีทาง
เอาแล้ว
นี่อยู่บ้านนี่ บ้านปู
บ้านปู
ไหนบ้านปูอยู่ไหน
น่ะ
จะลื่นหัวแตกไหมเนี่ยน้ำทั้งนั้นเลย
ลื่นบ่ลื่นหรอกเชือกนั่นน่ะเกาะดีแหละ
เดี๋ยว
ถ่ายในผู้ใดในปูอ่ะ ทางไหนนู่น
มองไม่เห็นเลยค่ะ มืดมากเห็นแต่หน้าสุดหล่อ หนุ่มลำปาง
บอกไหม ตัดเนาะ
โอ้อยู่ไหนนี่ก็มีดู
นี่
นี่ปูอ่ะ
ได้ไง
โอ้มาถ่ายนี่มาถ่ายนี่
ได้แล้วครับ
ตัวใหญ่ขนาดเลย
หนึ่งตัวครับ
ไหน
เยี่ยมครับ
เนี่ย ถ่ายตรงนี้เห็นว่าเห็นปูอ่ะเห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหม
ตัวใหญ่เลยพี่ดิ
มองไม่เห็นอะ
ได้ก่อนจะควักได้ก่อนนะ เอาตัวตั้มนะกะ
โอ้เข้าไปไหนไปแล้ว ไม่เห็นละเข้าไปไหนบุญ
แต่ว่า หินไว้ ทำไมหินบาง
ตันไว้ข้างล่างตันแล้วเนาะ
ดูอันนี้ บ้า ยากหน่อย นี่ขึ้นให้เองก่อน อ่ะเอา ได้ป่ะ
แล้วพี่กดตัวนั้นไว้เอานี้ก็
เอานะ เอา เอาเอา
ได้อยู่ดิ
โอ้ เรียบร้อย
สามตัวนู่นเอา เดี๋ยวเอา
นี่มันเป็นปูอย่างล่ะ
ได้ป่ะ ได้ป่ะ
กินได้ไหมนะปู
ปูล้มเนาะ ปูล้มเนาะมันเป็นปูล้มนะนี่
เอา
ได้
นะ
เอา
พัดเอามา
เดี๋ยวเอา
ผัดผงกะหรี่
โอ้อันนี้ตัวใหญ่ค่ะ
โอ
เดี๋ยว้นี่
โชว์หน่อย
ขอ
ตัว
โชว์หน่อย
ซ้ายดิขอซ้ายขอซ้ายโซ่หน่อยโซ่หน่อย
โอ้หนีไปปล่อยเลยครับ
เดี๋ยวลงรูไปอีก
โอ
โอ้ลูกมันเหรอ
้
ไหน
ซ้าย
กล้ามมัน
ไหนอีกตัวนึงอยู่ไหน
ลูกมัน
ไหน
ว่าตัวใหญ่แดดมันส่องไม่เห็น หน้ามืด
หน้ามืดแล้วนะมองไม่เห็นแล้ว
หน้ามืดด้วย
เรียบร้อยครับ
เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัว
เราหลังคลิปอยู่น่ะ
เนี่ย
ตายแล้ว
เราไปดูนู่นไงเอ็มเราไม่ได้ดูตัวนี้
ผมเห็นตัวนั้นเนาะ
หวังตายแน่
เนี่ยมันอยู่คนละช่องเลยเอ็ม
มาออกไหม
มันต้องเอาไม้เล็กๆเนาะ ได้อีกหนึ่ง แหมเรามองข้ามไปได้ไงวะ เมื่อกี้เราไปงัดไอ้ตัวนี้ซะน่ะ
หอยอะไรวะ
ชุดมาหาป่าว่าชุดมาเอว
เยอะพอสมควรพอดีน้ำขึ้นแล้วค่ะ จับไม่ได้แล้ว ประมาณร้อนมากเลยค่ะแดดร้อนมากไป
ร้อนแดดร้อน
ร้อนมากเลยครับ
กลับกันดีกว่าเนาะ
ซ่อนดีๆ ซ่อนบน
กลับแล้วครับ
ชอบ
ได้แล้วอาหาร
ก็จะกลับแล้วนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามและกดเป็นกำลังใจ ให้ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย